เอาละครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Minecraft ใน addon One Piece นะครับก่อนที่จะดูแล้วหรือรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับโอเคนะซึ่ง part นี้ก็คือต่อจาก part ก่อนเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ทำการลบแล้วก็โหลดใหม่นะมันเลยต้อง ไฟล์ผมมันเลยหายนะครับผมเลยต้อง พยายามหาของที่มันแทนอันเก่ามาได้นะครับจาก part เมื่อกี้นะโอเคผมก็เอามาประมาณนี้นะครับเพราะน่าจะพอเนาะเอามา part ก่อนผมก็มีแค่นี้นะครับประมาณนี้แหละเผื่อมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่า part นี้นี่ขอมาแค่นี้นะครับต่อมานะครับขุดเตียงเนาะในกล่องก็เหมือนเดิมนะครับมัน bug เหมือนเดิมนะไม่รู้ว่าแก้ไขยังไงนะครับคือไม่มีของนะครับส่วนเรือนี่คือเกิดอย่างเยอะนะครับ โอเคมา ผมเลือกเป็นฝ่ายทหารโจรสลัดนะครับ โอเคนะครับ โอ้ เอ้ยตัวนี้มีลูซี่นี่ใช่ไหม โอเคนะเดี๋ยวผมลองสู้ลูซี่หน่อยก็ได้นะครับ โอเค เสียงดังไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลดเสียงก่อนนะโอเคครับผมต่อไปเราจะมาอัญเชิญโคลอสเซียมนะครับโดยการ ขุดบล็อกใช่ไหมอ๋อทำไมไม่ออกมา เดี๋ยวปกติแล้วมันจะออกมานี่แต่อันนี้ไม่ออกมาแล้ว หรือต้องมีอะไรก่อนไหม โอเคได้ diamond ด้วยนะ ทำไมขุดแล้วไม่ออกมานะครับ ต้องขุดตรงไหนอะ ปกติแค่ติ๊กแล้วมันก็จะออกมาเลยนะไอ้ปราสาทโคลอสเซียมนะครับ โอเคเดี๋ยวขอมาตัวนี้ก่อนแล้วกันนะมี2ที่ ปึ๊บ อ้าว เหมือนจะไม่ออกมานะครับ เป็นไรหรือเปล่าเอ่ยหรือน่าจะอัญเชิญไม่เป็นนะครับจังหวะนี้โอเคมันในเมื่อมันดึกพอดีนะเราก็จะนอนกันนะครับผม โอเคนะต่อมาก็น่าจะออกเดินทางกันต่อนั้นโดยที่ไม่ลงน้ำแน่นอนนะครับเพราะว่าทางน้ำนี่คือแบบ ทะเลไม่รู้สิรู้สึกว่าถ้าลง add-on นี้แล้วทะเลมันกว้างมากครับคือลงน้ำทีนี่หาแผ่นดินยากมากนะ โอเคนะครับไปค่อยๆไปโอ้ยโอ้ย โอเคตอนนี้ครับเจอกับ ทหารเรือนะครับ ย้อนได้ไหมปึ๊บปึ๊บ มันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนปึ๊บโฮเป็น snake อ๋อ เข้าใจละ โอ้ อุ้ยแลกได้ด้วยนะเนี่ย ใช่แรกก็ไม่รู้นะครับมันคืออะไรอะ ไม่รู้จักมาก่อนเลยนะครับอู้ได้ ไคโลนะกุญแจไคโลนะครับแล้วก็ได้ เสื้อทหารเรือเนาะโอเค เฮ้ยกุญแจไคโลนี่คือ สุดยอดแล้วนะ ใช้สำหรับไอ้พวกอันนั้นได้เลยนะครับที่มันโหดเอ้าคือตอนนี้นี่คือผลปีศาจมันบั๊ก ถ้ามันบั๊กอย่างเงี้ยมันแบบมันมี2 skill นะครับเป็น2เซต เดี๋ยวเอาใหม่สิเกียร์2ปุ๊บ อ๋อก็มาแค่นี้หรือว่าช่องมันไม่พอนะครับ โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ น่าจะทำไมมันบั๊กอย่างนี้นะ โอเค นี่ยังมีอีกเส้นหนึ่งวะเอาลงมาเลยนะครับ ดูซิมันจะหายไหมเกียร์สอง เอ้ามันก็ไม่หายนะครับ ไอ้สองอย่างนี้นะไม่หายนะครับเราเก็บไว้นะครับ โอเค อันนี้คือที่มีฮาคิเนาะ เรามาใส่ฮาคิกันเลยครับ โอเคนะซึ่งถ้าฮาคิเราจะใช้ท่านี้ได้ด้วยนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะมันคือท่าอะไรอ่ะโอ้ท่าแบบยิงแบบมีไฟด้วยนะ เฮ้ยสุดยอดเลยครับตรง โอ้โห โอกาสตายสูงครับจากนี้ครับเราขอ เซตใหม่ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปนะครับ ต่อยเข้าไปอุ้ยแทนหมัดไซบอกมันก็เอาเรื่องอย่างนี้เนี่ย นี่ไป มาครับผม หมัดไซบอกมันก็เอาเรื่องอย่างตัวเนี้ย ดูซิจะแค่ไหนกันเชียวนะครับตอนนี้ฮาคิเราก็ ปิดลงแล้วนะครับใช่ไหมน่าจะปิดแล้วนะครับ เพราะว่าไม่โหลดแล้วนะ มีเลลี่ตรงนี้ด้วย โอเค ลูฟี่เราก็ไม่มีเหตุจำเป็นที่ต้องไปตีเขาแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ได้ใช้แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ใช้หมวกในการแลกแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ตีลูฟี่แล้วนะ โอเคกินโคล่านะครับโอ้ให้เยี่ยมกันนะเนี่ยโคล่า ตอนนี้ฮาคิเรามันได้แค่200หรอมันคือฮาคิอะไรอะ หยิบมาถูกไหมเนี่ย ผมน่าจะหยิบมาไม่ถูกนะครับ มันแปลกๆมันแค่200เองอะหรืออยู่ที่เลเวลเราด้วยนะนี่ก็ไม่มั่นใจนะครับ โอ้ถ้ามัน buff อะไรเนี่ยไอ้พวกติด debuff โคตรเยอะเลยอะ โอเคค่อยๆไปค่อยๆไป โอเคนะ ซึ่งตอนนี้ครับก็เป็นเกียรติที่อย่างยิ่งนะที่ว่าผลไฟเนี่ยมีการอัปเดตใหม่นะครับก็เป็นเกียรติที่เราจะได้ลองมันนะ โอเคซึ่งจะลองผลไฟก็ต้องนอนก่อนใช่ไหมแต่ว่าต้องไกลๆนะเพราะผลไฟเนี่ยมัน damage ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับแล้วก็ ร้ายแรงด้วยนะครับโอเคเรามาพร้อมยัง มาเสริมฮาคิครับผมไปเลย เอาเป็นเกียร์4ได้ไหม เกียร์4ปุ๊บโอเค ต่อยเข้าไปครับผมเนี่ยอุ้ยมันแรงมากนะตัวไฟน่ะ ต่อยเข้าไหมเนี่ยต่อยเข้าอยู่เข้าอยู่ เมื่อไหร่มันตายอ่ะ เนี่ยคิงคองเอ้าเดี๋ยวฮาคิหมด หา skill cooldown ด้วยนะครับผม บอกเลยว่า cooldown อย่างนานนะครับ 1,000 เลยนะ โอ้โหดูสิดูไฟมันไหม้ไฟมันไหม้ ว่าเราตีช้าด้วยไง โอเคเดี๋ยวรอให้มันฮาคิโหลดเต็มแล้วกันนะครับ โอ้ย ตอนนี้ก็คุยเราเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งแบบยุ่งยากมาก ในการคุม ฮาคิโอเคเราแป๊บนึงนะรอให้มันคุยสัก200ก่อนนะครับผมโอเคไอ้ซาโบก็ใช่เนี่ย ไอ้ซาโบก็ใช่นะครับ โอเคมาซาโบก็ได้มาใช่ไหม มาเลยซาโบมาเอ้ยเดี๋ยว ยังไม่นั้นเลยยังไม่เกียร์2เลย เอ้ยยังไม่เกียร์4เลยนะครับโอเคเอาเป็นเกียร์4ล่างนี้แล้วกันเนาะ โอเค on แล้วก็เกียร์4ครับผม Snake Man ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปครับผมต่อยเข้าไปครับ หรือจะได้ไหม เอ้ยแต่ผมยังไม่ save นี่บ่าใช่ไหม ใช่ยังไม่ save เลยแย่ละ โหซาโบมันยิงแรงจังอะ save ก่อนโอเค save แล้ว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  อุ้ยฮาคิหมดพอดีเลยไอ้ skill มา cooldown ได้ไง โอ้โหแย่ละแย่ละ ต้องรอแถวนี้นะครับไอ้ซาโบมันหนีเนาะอุ้ยตายตายตาย โอ้แย่ละซาโบมันเอาจริงนะจังหวะนี้นะลูฟี่ ลูฟี่ช่วยฉันหน่อยสิลูฟี่ ลูฟี่ไม่ช่วยเลยนะครับผมไม่เป็นไรนะแล้วก็เอาหมัดเปล่าไปตี ซึ่งตีไม่เข้าแน่นอนนะเพราะว่าเราโดน buff อะไรก็ไม่รู้นะครับ โหต้องรอนานเลยนะเนี่ย โอเครอไปนะแป๊บนึงนะ อ้าวตอนนี้ครับ skill มาแล้วนะครับผมก็ ไม่รอช้านะก็คือใส่เลยนะครับผมเจ้านี้ ไป ยกมันยกมันยกมันเอ้ย ทำไมมันไม่ตายเอ้ยตอนนี้ผ้าคลุมมันแตกแล้วนะครับผมตอนนี้ฮาคิเราก็เหลืออยู่40นะครับผมตอนนี้ เฮ้ยฮาคิเพิ่งหมดดีเฮ้ย โอ้แย่แล้วฮาคิหมดก่อนนะครับเอื้อ รอโอ้ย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  เฮ้ยแต่มันบวกเฮ้ยมันตีเราแรงจังเลยเนี่ย skill มันอลังการมากนะคือแบบมันเวอร์มากเลยนะครับเราต้องข้ามให้ได้นะ ซึ่งการข้ามมันก็ เอ้ยเรามีกุญแจหินไคโลนี่นาใช่ไหมใช่ก็คือใครที่ได้รับหินกุญแจหินไคโลนี่คือจะทำอะไรเราไม่ได้นะครับ จะพลังแห่งคนปีศาจไม่ได้นั่นเองนะครับ ปึ๊บเอ้า ไม่โดนอีก รอมารอมา เอ้า แย่ละอุ้ยอะไรอะเนี่ย อ้าวกุญแจก็โยนไม่ลงอีกโอ้แย่แล้วกุญแจ อ้าวซึ่งมันตายแล้วแต่มันไม่ drop อะไรนะเฮ้ยมันกวนเราปะเนี่ยมันไม่ drop อะไรเลยโอเคเราตื่นเช้ามาเราจะไปสู้กับเอ็ดนะครับ เอ๊ะทำไม มันหมดไวมากนะไอ้อันเนี้ยของผมเนี่ย ไอ้ฮาคินี่มันใช่ไหมเนี่ยมันหมดไวจังแล้วอันนี้คือได้มาแต่เมื่อคืนนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ โอเคมาเราเกียร์สี่เกียร์สี่ใหม่ เกียร์สี่นะครับ โอเค on ต้องสูบเข้านี่ก่อนใช่ปะ ฉกเข้าไปนะครับ ก็ฉกเข้าไป สูบมาแล้วก็ฉกเข้าไป สูบมา เอ๊ะมันตัวนี้มันอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมาเลยนะครับสูบมาแล้วอ่ะยังไง ก็ฉกเข้าไป นี่ใครไม่รู้นะ ฉกเข้าไป ฉกเข้าไป เอ้าตายก่อน ผมว่านะไอ้ผลนี้มันเริ่มแปลกๆแล้วผมจะกินผลนี้เลยนะซึ่งผมรู้ว่ามันคือผลอะไรนะผมกินเลย มันคือผลอะไรไม่รู้อะ ตีดิ ตีไม่เข้านะครับ โอเคเราเครื่องฮาคิละตีเข้ายัง เอ้ยตาย เอ้ยสวยครับผมตอนนี้เราได้ ทางด้านของผลไฟมาแล้วนะโอเครอโอเคนะก่อนที่เราจะไปกินผลไฟนะเราขอลองดู skill ของไอ้ตัวนี้ก่อนนะมันคืออะไรนะ อ๋อเป็นดาบทรายเหรอ นะครับมันคลิกขวาแล้วมันดาบก็เหมือนจะเคลือบสักอย่างนะ อุ้ยเคลือบไม่หายด้วยนะครับ อุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย ดู damage ก่อนนะครับ damage อยู่ที่10นะ อ๋ออันนี้คือตัวอะไรอะ make อะไรเนี่ย make staff เป็นหุ่นปลอมmake staff ดอคืออะไร หุ่นปลอมก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็นี่คืออะไรอะ staff man card staff man card ก็คืออะไรก็คือเอ้าได้ buff ขุดวงขุดไปเฉยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหมวก S นะโอเคเก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันพังนะครับหมวก S หมวกพวกนี้คือป้องกันต่ำมากนะโอเคเรารู้แล้วนะว่ามันคืออะไรนะ เรากินผลเลยดีกว่าอุ้ยคิสรุ ใช่คิสรุหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้ เดี๋ยวก่อน save ยังไม่ save เลย โอเค save ละ ฉันเลือกนาย X Select โอเคตอนนี้เรากินละมาหุย อุ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะมันยิงไปอย่างนี้เลยเหรอ โอเคดาบก็หายไปอันนี้ก็ยังอยู่ <laughs> อะไรของมันวะเนี่ยอันนี้คืออะไร อันนี้ใช้เมลา attack ได้แล้วก็ คลิกขวาได้โอเคก็คือบินได้ใช้ในการบินได้นะครับ โหย มันแจ่มอะไรอย่างเงี้ยครับผม อันนี้คือกดแช่ โหยเอฟเฟกต์ไฟนะครับผม สุดยอดเลย มาไอตัวเมื่อกี้ไหนนะครับ ผมขอเคลียร์มันเองนะ ไอตัวเมื่อกี้อยู่ไหน อ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ยโอเคเราตามได้เราตามได้ ก่อนจะตายไปนึงนะ ขอเก็บที่นอนก่อนไปนึงที่นอนหายากมากนะครับ โอเคไปบิน กราฟไม่ใช่กราฟตัวนี้แน่นอน โอเคขอบินหากันครับล้างแค้นโอเคนะผมต่อมาเราจะมาลอง skill นะว่า skill นี้คืออะไรนะ skill นี้คือพิวพิว อ๋อเหมือนจะไม่มีอะไรนะเราต้องลองกับคนก่อนแล้วกันนะครับ โอเคขออาหารหน่อยอาหารหน่อย โอเคลองกับคนก่อนนะครับถ้าคนอยู่ข้างบนเอ้ยตัวนี้นี่นี่อะไรนี่อะไร ชกเข้าไป อ๋อคือชกแล้วติดไฟนะครับ skill นี้ไม่มีอะไรมาก อ๋อโอ้ยกดคลิกขวาได้ด้วยนะคลิกขวาคือแบบปล่อยเป็นไฟออกไปนะ โอเคนี่คืออะไรคลิกขวาอ๋อเป็น อุ้ยกดแช่ด้วยนะคือยิ่งกดแช่ยิ่งปล่อยนานนะครับ skill นี้นะ มาโก้ยังไงครับมาโก้อันนี้คืออะไร ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อยิงออกไปนะครับเหมือนจะเป็นแบบกระสุนไฟปะ ปิ้ว โหเผากระท่อมตอนนี้คือเผาหมดทุกอย่างนะครับที่ขวางหน้า มาลูฟี่ ยิงเข้าไปหนึ่งดอกเอ้ยหรือกดแช่ได้นะนี่ไม่มั่นใจ อ๋อนะโอ้ยอ๋อไม่กดแช่ไม่ได้นะครับ มันก็เป็นช่วงของมันนะอย่าพึ่ง นี่มาลูฟี่มา มาลูฟี่ยังไง ลูฟี่ยังไงลูฟี่ยังไง มาครับลูฟี่ยังไงครับลูฟี่ยังไงครับ ลูฟี่ยังไงครับอุ้ยตายแย่ละ เกิดไกลเลยโอ้โห อุ้ยไม่ไกลเหรอมันก็เกิดแถวนี้อยู่ดีนี่นะ โอเคไปบินไป อ้าวทำไมเกิดแถวเนี้ยผมเกิดแถวนี้เหรอ มันมีอะไรบ้างเนี่ย ก็คือบินเฉยๆนะไม่มีอะไรเลย นี่มาปล่อยขึ้นไฟไปแล้วหนึ่งดอกนะครับ บอกเลยว่าโกงมากนะคือมันติด burn ไฟไปด้วยได้ไง โอ้ยมันตีเราไม่เข้าแล้วเนี่ยเอ้ยแจ๋วเลยนะจังหวะนี้ มาไม่มีฮาคิก็ตีผมไม่เข้าหน่อยนะ ปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยดูมันบินแบบเฟี้ยวมากเลยนะ โคตรเท่เลยเท่ครับเนี่ย โอเคเฮ้ยแล้วหมัดเราเป็นหมัดไฟได้ไงแล้วเราเครื่องฮาคิอ่ะปึ๊บ ฮาคิเข้าได้ไหมอ้าวอ๋อคนละช่องเครื่องปุ๊บแล้วก็ถือไฟอีกก็เป็นฮาคิผสมกับไฟ <laughs> เออ ช่างเอ้ย ทำไมมีอักษรนี้ขึ้น รอนั่นเหรอ รอมาหรือเปล่าโอเคเก็บฮาคิแป๊บครับตอนนี้ฮาคิเราอยู่ที่ 1,200 นะคืองงมากเอ้าเมื่อกี้ทำไมแค่200อันนี้ขึ้นมาเป็น 1,200 นะครับ หรือว่าเวลไม่ถึงหรือว่าเลือดไม่ถึงหรือยังไงนะ ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ เอ้ยมาโก้ มาโก้ก็น่าสนใจนะครับเนี่ยมาโก้ ไปยิงเข้าไปนะครับหนึ่งดอกครับผมยังไงครับตรงนี้เจ็บนะครับผมบอกเลยว่าเจ็บมากนะครับ โอ้ attack คือคลิกซ้ายคือพุ่งไป attack นะครับใช่ไหม โอ้คือ attack แบบโจมตีเร็วๆนะ อุ้ยวิ่งเร็วมากตรงนี้วิ่งเร็วมาก อ๋อไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วยิงเข้าไปตามนะครับผม เฮ้ยมันหนีเราอุ้ย ผมเจอพลเรือแล้วนะ เอ้าเมื่อกี้ตัวนี้นี่หายไปแล้วล่ะ เนี่ยมันชอบมาหายนะครับ addon นี้นะ แบบสมมุติถ้าเราเจอใครแล้วเราแบบละสายตาแป๊บเดียวให้มันออกจากจอเราคือมันหายเลยนะครับ โอ้โหแย่มากแย่มาก ไม่ได้สู้ซะแล้วนะครับโอเคเราจะเผานี่เลยเฮ้ยเผากระท่อม เฮ้ยของจริงนะเนี่ยมันเผาแบบ แค่กดปล่อยก็คือพังหมดเลยอะ บอกเลยว่าสาย Destroyer จริงๆนะครับตัวนี้ โอ้โหนี่กลาง area นะครับสุดยอดมาก เฮ้ยโซโล่โซโล่ โซโลอาร์ไซเตอร์อยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อติด burn ไฟแล้วไงนะครับเจ้าวันนี้ แช่แข็ง เครื่องฮาคิ ต่อยด้วยพลังไฟนะครับ โอเคยังไงบินขึ้นบนฟ้าละบินขึ้นบนฟ้าแล้วไงต่อ กลางอาณาเขต อุ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้บอกเลยว่าการเล่นมันมีแบบชั้นเชิงมากนะตัวนี้ มาน้ำแข็งน้ำแข็งจะแพ้ไฟไหมแต่วันนี้ครับน้ำแข็งกับไฟเอาไงไฟเยอะนะไฟเยอะนะ พลัง เตะเข้าไป อุ้ย เตะเข้าไป เตะเข้าไป ตีเข้าไปอุ้ยระเบิดระเบิด ใครเล่นระเบิดเนี่ยคิสรูแน่เลยนะครับไอ้พลแสงนะ มาดิมาดิมาหมดเลยมาหมดเลยมาให้หมดเลยกลางอาณาเขตเฮ้ยตัวนี้ไม่ติดไฟได้ไงเนี่ย เจ๋งสุดขนาดนั้นเลยเหรอ แกเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ นี่ เฮ้ยไม่ติดไฟจริงนะเนี่ย ทำไมตัวนี้ไม่ติดไฟอ่ะ ฮะ นี่มาเจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอเจ๋งขนาดนั้นหรือเปล่า เจ๋งขนาดไหนเชียวเฮ้ยนี่มันก็แรงนะเฮ้ยมาโก้มาเยอะมากจากวันนี้นะครับ โอ้ กลางอาณาเขต โอ้เรียกบอลเกนกิมานะจากวันนี้นะ โห แล้วไงต่ออ่ะปล่อยระเบิดอ๋อคือเรียกลงมานั่นเองนะครับ เอาใหม่นะเอาใหม่นะคือบินขึ้นไปก่อนแบบนี้ก่อนแล้วก็ บอลเกนกิ โอ้โหมาแล้วก็ ระเบิดตูม โอเคต่อไปต่อไปพลังไฟ เอายังไงต่อเอ้ยถ้ามันไม่ตายนาทีเนี่ยตีไปตีไป ตีไป โอเคเรียบร้อยนะเฮ้ยแต่ของเนี่ยมันโดนไหม้ไหมเนี่ย มาคิสรุ นี่ นี่ตีตี พ่นไฟไพพ่นบิน โอ้โห โอ้โหนะครับ อ๋อ กลางนาขีดมั่วซั่วละ เอ้า คิสรุหายนะครับเอ้ยไม่หายไม่หาย หายใช่ไหม เอาแล้วมันแมกมานี่แล้วไอ้แสงไปไหนละเอ้าไอ้แสง ผมแพ้แมกมานะแมกมาตีผมเข้าแน่ๆเลย แมกมานี่อัปเดตผลใหม่ด้วยนะแมกมา เอ้ยผมเจอรอว่ะเพื่อนๆ เจอรอทำไงล่ะ เจอรอเออ โหนี่มันแชมโบ้ใส่ผมทีเดียวตายแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ผมไม่ยอม ผมต้องไม่แพ้มันดิ เนี่ยไอ้รอ โอเคบินก็บินแบบอะไรก็ไม่รู้นะคือบินไม่แบบ มันไม่ใช่บินแบบยังไงก็ไม่รู้อะแปลกๆโอเคไฟผมก็กันได้เนาะโอเคสุดยอดเลย โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคือตอนนี้ผมกลายเป็นเอสแล้วนะครับจากที่เป็นลูฟี่เนาะโอเคถ้าใครชอบ part นี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับผม แล้วผมจะได้มีกำลังใจมาทำ part หน้าต่อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายนะครับเอ้ย ไอ โอเคน เรียบร้อยครับผมบ๊ายบาย